เมื่อสักครู่นี้ผมรับสายจากพี่น้องมุสลิมะท่านหนึ่ง
ครับ
เขาถามงี้ครับว่าเขาอยู่บ้าน
ครับ
เขาใส่ถุงเท้าหนาๆประหนึ่งว่าเป็นโคฟ
ครับ
นะครับ ก่อนที่เขาจะใส่เนี่ยเขาอาบน้ำละหมาด นะครับแล้วก็
ครับ
มีน้ำละหมาดอยู่อย่างนั้นแหละครับแต่พอเวลาสักพักหนึ่งละหมาดซูรีเสร็จไปแล้วเสียน้ำละหมาดแต่ถุงเท้านั้นยังไม่ได้ถอดนะครับ
ครับ
เขาเสียน้ำละหมาดไปแล้วเนี่ยเวลาที่เขาอาบน้ำละหมาดตอนอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
เขาจะอาบน้ำละหมาดโดยที่ต้องถอดโคฟหรือว่าเช็ด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลัลอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม ในเคสของพี่น้องมุสลิมะท่านนี้นะครับที่สอบถามมาว่าหลังจากที่อาบน้ำละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วที่ถือปฏิบัติอยู่ก็คือสวมถุงเท้าหนานะครับหนาอย่างเดียวไม่พอนะถุงเท้าที่สวมแล้วหนาเนี่ยจะต้องปกปิดเลยมาจนกระทั่ง พ้นบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่เราจะต้องล้างเท้าก็คือเลยข้อเท้าขึ้นมานะครับเลยข้อเท้าขึ้นมาหนาแล้วก็ซาวตัวก็คือเลยปิดเลยข้อเท้าขึ้นมาพอปิดเลยข้อเท้าขึ้นมานะครับแล้วพี่น้องอาบน้ำละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเสียน้ำละหมาดพี่น้องอาบน้ำละหมาดใหม่โดยการไม่ต้องถอดถุงเท้านั้นแล้วพี่น้องสามารถอาบน้ำละหมาดตามขั้นตอนปกติทั้งหมดเลยพอถึงขั้นตอนการล้างเท้าใช้มือนะครับชุบน้ำให้สะอาดนะแล้วก็ลูบไปบนหลังเท้าทั้งสองข้างแทนการล้างเท้าได้เลยนะครับ
ครับ ฮัมดุลิลละห์นะครับ
ถือว่าที่ทำได้ถูกแล้วนะครับได้สุนนะด้วยนะครับ
ครับ